ผมปิดท้ายเบรกนี้สั้นๆ คุณผู้ชมครับวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล แถลงครับจะยุติแล้วนะครับการค้นหาร่างของเด็กชายวัย 8 เดือนที่หายไปนานกว่า 1 เดือนหลังจากที่แม่หรือว่าชื่อย่อมอม้ารับสารภาพว่าเอาลูกไปทิ้งคลองท่อม จะยุติแล้วเพราะเข้าใจว่าเด็กเนี่ยรูปร่างเล็ก น่าจะหรืออาจเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกสัตว์น้ำกินไปได้ดังนั้นจะปิดปฏิบัติการนี้แล้วครับ และสรุปนะฮะ พ่อเด็กหรือว่าสามีของแม่เด็กเนี่ย จะไม่โดนข้อหาค้ามนุษย์นะครับเพราะรับสารภาพว่าเอาภรรยาไปขายประเวณีได้เงิน 200-300 บาทคือได้เงินน้อยและเอามาใช้จ่ายในครอบครัวดังนั้นไม่ใช่ค้ามนุษย์พ่อเด็กก็จะโดนเฉพาะข้อหาค้าประเวณี
ค่ะ
เมื่อวานผมก็สั่งให้ผู้กำกับโรงพักเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็นนะฮะเพื่อจะให้ครบประเด็นนะเพราะว่าวันนี้ศพเนี่ยของน้องเขายังหาไม่เจอการค้นหาเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะหารือกับท่านผู้บัญชาการภาค 7นะว่าถ้าการค้นหาหมดสิ้นเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะ สรุปยุติการค้นหาพยานหลักฐานอื่นมัน
เดี๋ยวรอแถลงอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับปิดคดีครับ 16:55 น.เราพักกันสักครู่ช่วงหน้า